แบบว่าฟาดฟัน
ค่ะเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกดราม่า thriller ค่ะก็ค่อนข้าง
อืม
กดประสาทค่ะ
อืม
แต่ว่า
เริ่มละ
มันก็ค่อนข้างเข้มข้นเนาะเพราะอยากให้ทุกคนดู 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เขาบอกเรื่องนี้มันจะแบบ real สุดๆ
ใช่เฟิร์นก็แบบก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครดูพร้อมก็จะแวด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 เนาะเรื่องนี้ก็จะมาอีกแบบหนึ่งเลยก็จะ
เออ
น้อยมากเล่นน้อยเล่นเล่นหนังเป็นแบบหนังอะไรเงี้ยก็คิดถึงการแสดงแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเรื่องนี้คือสุดทุกตัวละคร
เออ
สุดทุกคนค่ะพีทก็ตั้งใจมากพี่ลูกเกดก็สุดๆเลยค่ะ
เรื่องนี้ก็จะถ่ายมาก็คือเสียน้ำตาเยอะเหมือนกัน
หมายถึงเธอเหรอ
เธอไง
อ๋อฉันค่ะ
ใช่
คนถ่าย
โอเค
เสียน้ำตาเพราะเครียดเรื่องบทเรื่อง
เออ ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้มันมีหลายแง่มุมมากๆ
เตรียมตัว
เพราะว่าก็เล่าเรื่องความไม่เท่าเทียมเนาะพลเมืองชั้นสองหรือว่าพูดถึงเรื่องชาติพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออ
มันมีหลายเรื่องให้เรามาเล่าหรือสื่อสารอะไรเงี้ยก็ยอมรับว่าก็เครียดก็ร้องไห้เยอะ
เออเนื้อเรื่องมันจะรุนแรงไหมเฟิร์นหมายความว่ามันจะมีความแบบ
ขนาดไหน
โต้เถียงกันในสังคมอะไรอย่างนี้ไหมถึงขั้นนั้นไหม
ก็เฟิร์นว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้ว ที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่เรามามันเป็นเรื่องแต่งแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของผู้เขียนของบทประพันธ์มากกว่า
เออ เออ
เขาเรียกว่ามันสะท้อนหลายแง่มุมอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ มีหลายอย่าง
เจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมคะเรื่องนี้
อืม
ใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันก็ save กัน แล้วก็เข้าใจด้วยอารมณ์ด้วยฉากด้วยความรุนแรงมันก็มีบ้าง
คือฉากที่เป็นแผลนี่ไม่ได้แต่งก็คือเป็นจริง
แต่จริง
แต่งแก
แต่ง
เป็นขนาดนั้นว่านอนโรงพยาบาลเถอะ
ไอ้แล้วฉากที่ต้องแบบมีการฟาดฟันกับพี่เกดหรือแบบต้องใช้กำลังมันมีเยอะไหม
ใช่ ใช่
มีเยอะค่ะแต่ของพี่ลูกเกดมีเยอะกว่าเฟิร์นอีกคือ
เออ
เออ
เรื่องนี้แม่รับบทหนักมากๆคือเป็นหลายอย่างเป็นแบบวีนเหวี่ยงอาละวาดแล้ว emotional มากๆค่ะพี่เกดแต่ว่าก็ทุกคนก็ตั้งใจ
เออ
เหมือนเฟิร์นเล่นแต่ละเรื่องคือต้องเอาพลังขุดออกมาเล่น
มาก
ขุด
ทุกเรื่องไม่มีอะไรที่มันเบาๆสำหรับเรา
อยากเล่น romantic comedy ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ฝากไปเลยเรื่องนี้คือไม่
เอ้ยขอร้องไปเลยหนูอยากเล่น
อืม
romantic comedy ค่ะ
แต่พักนี้ไม่ค่อยได้ romantic comedy
นะ
ไม่เลย
เลยเนาะ
ใช่จริง ๆ เป็นคนแบบติงตองเลยอยากเล่น romantic comedy
เออ
แต่เรื่องนี้จังหวะดราม่าทั้งหมด
ใช่รอบนี้ดราม่าทั้งหมดค่ะ
มันเหนื่อยแล้วเหรอกับ
เพราะเมื่อไหร่จะเล่นแบวๆบ้างอ่ะเฟิร์นแบบ
อยู่ว่าหนูแบ๊วเนาะน่ารัก
เออ ใช
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
่
ใสๆโดนกลั่นแกล้งนางเอกกุ๊กกิ๊ก
หนูพูดขอทุกครั้งที่หนูได้สัมภาษณ์เลยนะคะว่าหนูชอบ romantic comedy
เออ
ซึ่งก็ไม่ได้
แต่ไม่มีเข้ามาเลย
ยื่นมาเป็นค่าฟันค่ะ
<laughs>
อะไรนะคะ
ไม่มีติดต่อมาเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
เออ
คนก็นางเอก rom-com เนาะ
หรือว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่ามันก็ต้องแบบว่าเอ้ย
มันต้องดราม่าจะเต็ม
จะมาเออใช่ เป็นเฟิร์นแล้วมันต้องแบบมาเต็ม
หนูว่าล็อตต่อไปน่าจะ comedy แล้วค่ะ
อ่า
เออเขาบอกเราเสพติดแบบชอบร้องไห้
อีก
เราพูด
ชอบเจ้าน้ำตา
ไม่ได้ชอบ
เรา
ทางบ้าน
คน
ส่งมา
คนอะไรจะชอบร้องไห้
ก็เห็นร้องไห้เก่งไงเรื่องไหนก็ร้องเรื่องไหนเรื่องนั้นต้องมีร้องไห้ต้องมีซีนน้ำตา
หมายถึงในละครชีวิตจริงเอิร์กอาร์ต
เออใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอบยังเนี่ยตอบก่อน
ใช่ค่ะก็ไม่รู้ถามว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าจริงไหมเราแบบเป็นคนเสพติดการร้องไห้
ถามว่าชอบ แบบดราม่าหรอ
ไม่เสพติดไม่เสพติดค่ะชีวิตหนูเป็นคนจะหัวเราะค่ะส่วนใหญ่
เออ
เขาบอกถ้า
เออ
เพราะ
มีเฟิร์นไม่มีงานง่าย งานง่ายไม่ถึงเฟิร์น
จริงไหมการันตีชื่อนี้
เออ
ค่ะก็มันก็
อ่า
นี่
ยากขึ้นค่ะแต่ว่าก็ไม่ค่อยรู้สึกว่างานไหนง่ายอยู่แล้วเราจะกังวลเรื่องทุกงานที่เรารับอยู่แล้ว
เออ
อยากได้งานง่ายบ้างไหม
เออ
เออ
กลับมาทอง
ขอทดลอง
งานที่คนมองว่าง่ายหนูก็จะตื่นตูมอยู่แล้วค่ะเรียนอีกเรียนอีกอันนี้ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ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 
ขอวนกลับมาทองนิดนึง
เออ
ได้ค่ะแม่
พอดีเจอทิชา
ทอง
ทิชา
ติช่า
นางบอกว่าจริงนางเป็นนางเอกนะเพราะว่านางแบบว่าเวลาในเรื่องนางก็ทานผู้ชายก่อนเราอะไรเงี้ยยอมไหม
อ๋อ
เขา
นางบอกนางเอกเจ้าบทบาท
ชนะหนูทุกแมตช์อยู่แล้ว
เออ
อ่ะอยากบอกอะไรทิชาบ้างคะมารีในเรื่อง
มารีก็เพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะร่วมงานกับติช่าสนุกมากตลกหัวเราะตลอดเวลาแล้วก็คือเขาเป็นคนเล่นถึงมาก
เออ อืม
โหถึงไหนถึงกันเลยก็เวลาว่างเราก็ได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่ให้คำแนะนำหลายๆอย่างการใช้ชีวิตเห็นติช่าตลกตลกอย่างนั้นก็คือสอนมุมมองแง่คิดในชีวิตให้ใบเยอะมากเหมือนกัน
ถามว่าใครตลกกว่ากันก็
สูสีค่ะ
เออ
เราเต้นเด้งแบบนั้นได้หรอ
เอาไม่ได้เท่าเขาค่ะเขาก็สอนหนูอยู่
แล้วมีอะไรสู้เขาได้บ้าง
ความ
ไม่
สาวความสวย
ความสาวความสวยสูสี
เออ
ความเซ็กซี่ติช่าชนะอยู่แล้วเรื่องนี้
เอ
เออ
ไม่ต้องพูด
อไม่สู้เลย
ไม่สูสีหรอไม่สูสีหรอ
ไม่สูสีเขาเลยค่ะเขาเพชมาก
เออ
แต่หลายคนติดใจเซตแบบว่าพี่หอมพี่แพทพี่ชาเราอะไรเงี้ยรู้สึกไง
เออ อืม
หรือเราทำภาคสองดีไหมคะ
บ้างคะ ใช่เป็นแบบจักรวาล
ใครทำ
ทองสอง
ไม่มีใครทำเลย
เออ
ทองสองว่ะ
ทองสองเหรอ
พูดไปเองเออเอง
ถ้ามีโอกาสแบบอยากร่วมงานกันอีกไหมคะเซตแบบสาวแซ่บอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ชอบทุกคนเลยค่ะมันไม่เหมือนไปออกกองมันเหมือนไปทำงานทุกคนเหมือนไปเล่นนะคะ
อ่า อ๋อแต่งานออกมาดี
ใช่ ก็ไม่มีนะคะ edit เอาก็เล่นกันอยู่นั่นนะคะ
อ่ะ อีดิทช่วย
edit ช่วยหมดเลยค่ะ
โอ้โห
อ่ะ
อุตส่าห์ชงไปดี
ปัดตุ๊บหมด
เรื่องราวขออนุญาต
ฝาก
เอาฝากเรื่องใหม่ด้วย
ถาม
ฝากก่อนค่ะ
ค่ะก็ฝากเรื่องทองประกายแสดด้วยนะคะ
ๆเออฝาก ทิชา
โอเค
ค่ะ
ก็ถามงงอ่ะโอ
จบแล้ว
เออ
เคก็ฝากเรื่องทิชาด้วยค่ะก็ทุกคนตั้งใจกันทุกภาคส่วนมากๆหวังจะเป็นอีกมุมมองนึงนะคะฝากทุกคนไว้ด้วยค่ะ
จ้ามาเรื่องหนึ่ง
อ่ะมาถึงเรื่องประเด็นข่าวตอนนี้
ขออนุญาตถาม
ของพี่เชนธนาแล้วในความที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาเห็นข่าว
ค่ะ อืม
มันกระทบเราหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่กระทบค่ะแต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานเนาะตกใจค่ะตกใจ
อืมตอนเราทราบข่าวตอนไหนว่าเฮ้ยมันแบรนด์เขามีปัญหาอะไรเงี้ย
มีเรื่องราว
เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าอ๋อมันมีปัญหาอะไรกันมาขนาดนี้เลยค่ะเพราะส่วนตัวอย่างของเฟิร์นนะหมดสัญญากับทางแบรนด์ไปเป็นปีๆแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนที่เราเคยร่วมงานกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
อ๋อ
มีปัญหาอะไรตามมาแบบนี้บ้างไหม
มา
ที่เฟิร์นเคยร่วมงานกับพี่เชนคือถ่ายแบบทำงานกันไม่เคยมีปัญหาเลยพี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
หลายคนแบบว่ามีแบบคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะแล้วตอนใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ได้ค่าตัวครบไหม
ครบหรือเปล่า
ครบค่ะครบเรียบร้อยตามสัญญาทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ยืนยันว่าตอนที่เราทำงานมันไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ
ไม่มีใช่ใช่ไม่มีไม่เคยรู้แล้วหนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวาน
อ่า
ก็คือยืนยันว่าไม่มีปัญหา
เออ
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เออแต่ปกติเวลารับงานอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนว่าเราก็สกรีนอะไรมาหมดอยู่แล้วถูกไหม
เรา
ใช่ก็สกรีนเต็มที่ทุกอย่างเท่าที่เราทำได้มาโดยตลอด
เออ
เออ
ตกใจไหมคะเวลาเรารับงานบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไป
ตกใจ
ไม่ปลายทาง
อย่าทะเลาะกันเอง
ปลายทางมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ไม่ทราบเนาะ
ค่ะ ก็ เราก็ไม่ทราบจริงๆค่ะก่อนรับเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้
มันก็บางอย่างมันก็เกินการควบคุมเราว่า
แสดง
ใช
มันจะมีอะไรภายหลัง่ใช่ไหมอืม
แสดงว่าเราก็ไม่ได้กลัวใครจะเข้าเป็นต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวเฟิร์นจะต้องอะไรยังไงไม่ต้อง
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเฟิร์นว่าอันนี้มันแบบเฟิร์นก็หมดไปเป็นปีๆแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่แอบเป็นห่วงผู้เสียหายที่เราเห็นจำนวนผู้เสียหายที่ออกมาแล้วได้ตามข่าวบ้างไหมคะ
ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆเลยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าตอนที่เรากับพี่เคนก็คือไม่ได้มีอะไรกันอย่างนั้น
ใช่ด้วยความที่มันพอเราหมดสัญญามาเป็นหลักปีเราก็ไม่ได้ติดต่อเลยก็เลยไม่เคยได้รู้รายละเอียดหรือความเคลื่อนไหวอะไรเลย
อ่ะเราก็
เคลียร์ไปในส่วนของเรา
ใช่
เวลารับงานเราก็รับแบบเลือกแล้วเนาะ
ค่ะก็พยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
ขออนุญาตหมดแล้วเนาะถามเรื่องหัวใจหนุ่มมาจีบยังไม่จะปีใหม่แล้วเฟิร์น
เออ
ไม่มีใครจีบเลย
เอา
ว้าย
ไม่มีจริงหรอก
แกตกใจแรงมากไม่มีจริงไม่มีจริง
ไม่ เฟิร์นสวยขึ้นเยอะเลย
เอ้
เออแจ็คพูดความจริงแล้ว
ย ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆเรา
จริง
เขาดาวปีนี้ก็เหงาๆเลย
เขาเดากับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ เพื่อนเนี่ยแหละค่ะผู้จัดการและแก๊งหน้าผมค่ะ
เออ
อ่า
Feel มันเปลี่ยนไปอะไรไหมอะกับมีคนเขาดาวด้วยกับไม่มีคนเขาดาว
เรื่องอะไรนะ
ด้วยความที่มันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเฟิร์นเองก็จะแบบเหมือน balance ผู้คนทุกอย่างทุกความสำคัญในชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เฟิร์นบอกไม่มีใครมาจีบก็คือไม่เชื่อเลยไม่มีใครเชื่อเลยนะ
จริงอย่าว่าแต่นักข่าวงงเลยคนดูทั่วไปก็งง่
เออ ใช
จริง
เรื่องจริงค่ะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆ
หรือว่าเราประกาศไปว่า
ได้ดู inbox ไหมคะ
happy กับชีวิตโสดตอนนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเพราะกลัวโดนแบบกลัวแห้วอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้จะเริ่มคุยหรือเริ่มรู้จักใครด้วยแหละ
เออ
ได้ดู inbox ไหมคะเผื่อจะมีคนทักเข้ามา
มีไหม
ไม่เคยไม่ได้ดู
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่น่ามี
อ่ะ
อยาก
หรอกไม่ต้องมี
แต่ว่า
โสดอยากโสด
หรอกไม่ต้องมีหรอก
happy แล้วเล่นกับเพื่อนไปวันๆ
สรุปอยากโสด
อยากโสดใช่ไหมเราอยาก
อยากโสด
happy กับการโสด
อ๋อ
คือทุกวันนี้พอมันโสดแล้วมัน
สักกี่ปีดีคะหรือไม่กำหนด
ไม่กำหนดเลยไหม
เข้ามาตอนไหนก็คือตอนนั้น
เออ
อาจจะมีใครเข้ามาทำให้มัน happy ว่างของความโสดก็ได้นะในอนาคต
โสดก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
เออนะ
เปิดรายชื่อ
ลิปติดฟันเหรอคะโทษที
เออเอาจะพูดทำไมล่ะ
ขอโทษอย่าดุได้ไหมนักข่าวดุมากเดี๋ยวนี้
เออ
อยากรู้ว่ารายชื่อเพื่อนวันเขาดาวมีใครบ้างคะมี
เออ
ผู้จัดการแล้วหนึ่ง
กี่คน
อ่า
มีใครบ้าง
ระเบิดช่างทำผมมือทอง
อ่า
เออ ลืมใครอีกไหมลืมใครอีกไหม
นักกีฬาท่านหนึ่ง
อ่าใครอีกใครอีก
ไอ
ไม่บอกแล้วเดี๋ยวไม่ลุ้น
เอา
ไม่เซอร์ไพรส์อะดิ
ก็มีไม่กี่คนหรอกที่พูดมาก็เหมือนจะหมดแล้วแหละ
ครอบครัวไงคุณพ่อคุณแม่เลย
คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปทริปนี้อาจจะลำบากสักหน่อยค่ะก็เลยแบบให้เขาอยู่สบายๆสบายๆ
เออ อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีแผนไปเขาดาวมีแผนไปเขาดาว
พูดไม่ดีเลยปะ ไม่ไปเขาดาวกับ
เป็น
ต่าง
เพื่อนๆต่าง
จาก
ประเทศ
ประเทศ
โอ้
ต่างประเทศ
อุ้ยอาจจะได้หนุ่มต่างประชาติมาก็ได้นะ
แบบไปเป็นเดือนเลย
เกินไป
ต่างชาติ สเปคไหม
เปลี่ยนไหมสเปคชอบไหมต่างชาติ
ตกสัมภาษณ์หรือเปล่า
เออรอไหม
ไม่คนไม่มีสเปคอยู่แล้วถามมาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะไม่เคยมีสเปคเลยก็เลย
ใส่ฝ่อได้ไหมใส่ฝ่อเปิดใจไหม
ไม่มี
เขาจะไม่ชอบเราซะส่วนใหญ่
โอป้าโอป้า
แต่จริงๆพีทนี่ก็สเปคเลยนะ
เออ
อย่าพูดเดี๋ยวนี้มัน
กู
across the universe แล้วนะ
จะอ้วก
พิงละ
มันลื่นล้มได้นะ
เลยล้อม
อย่าพิงค่ะ
มันลื่นลมได้
เออ
อายูริไหมยูริ
นะ
เออยูริไหมติดไหมติดไหม
ไม่ติดเลยค่ะไม่ติดอะไรเลยตอนเนี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้บอกแล้วไม่มีสเปคใช
จริงปะ เสมอ
อ่
่
คือถ้าเป็นแบบว่าผู้หญิงจะเข้ามาคุยกับเราเราก็โอเคหรอ
า
เราไม่เคยปิดกั้นเลย
เปิดแล้ว โอ้
ยายได้ไหม
ยายไม่ชอบจริงๆ
ยาย คือยังไงยายนี่คือปิดไปเลยไม่ได้เลย
ปิดสนิทเลยค่ะ
ไม่ให้โอกาสยายเลย
ล็อกตัวเองไว้เลยพักเลย
เราได้สาระอะไรจากเรื่องนี้
ไม่มีไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยได้สาระ
หมดแล้วเหรอพี่ไปแล้วเหรอพี่
ไม่มีแล้ว
แล้ว
ก็ตอนเขาถามแกไม่ฟังไง
เนี่ย
วิ
ฟังอยู
อ๋อ
อ่า
่
เอาเป็นว่า happy ตอนนี้
ปี
happy happy ค่ะ
ใครจะโสดก็ต้องรออดใจรอหน่อยเอ้ยไม่ใช่ใครจะโสดใครอยากจีบ
ใครจะโสดใครจะจีบใครอยากจีบ
สโลแกนสโลแกน
ใครจะจีบไงใครจะจีบบอกเขาไปรอ
เอาบอกส่งข้อความ
มี
หน่อย
ถึงคนที่อยากจีบเราหน่อย
สโลแกนไหมมีสโล
สโลแกนก็เลยสามคำถ้าจะเข้ามา
โอ๊ยหนีไปเถอะ
อ๋อ
เฟิร์น
เออไม่รู้
ไม่เราไม่แบบมันต้องมีบ้างสิเราสวยเออ
เออเออโมโห
เออ
โมโหแล้วโมโหแล้ว
แม่คนแม่
ทำไมอ่ะ
แม่โมโห
โมโหอ่ะ ไม่เป็นไรเราโอเคกับสถานภาพตรงนี้
ไม่เราจะมาไล่ผู้ชายได้ไงอ่ะ
ทำไมถึงไล่เขาหนีไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกให้เขาหนีเราไปเลยเราโอเ
เออ
เออ
แต่ถ้า
ค
ปิดประตูเลย
เขาแบบยิ่งไล่ยิ่งมาทำไงอ่ะยิ่งไล่ยิ่งมา
ไม่เคยมีอย่างนั้น
ก็คือไม่มี
ไม่มี
อ่ะเอา
เออ
ทุกคนเอาใจ
เถอะ
สู้ๆนะ
ช่วยอ่ะ
โอเค อินเสิร์ตค่ะ
ทุกคนเอาใจช่วยเวอร์เวอร์
ได้อะไรก่อนเนี่ยได้อะไร
โอเคแล้วหนี
ไม่เคย
ได้อะไรใบ
ไปไหน ได้อยู่
ไล่ผู้ชายได้ไง
เฟิร์น
เนาะ
ไม่สเปค across the universe ได้ละ
เอ้ย